Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
แหม ในในวันนี้ก็ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเออไม่มีอะไรทำฮันนั้นเอามาเล่นเกมมันวิ่ง กับสยองหน่อย ที่ผ่านมาแล้วก็เล่นเกมสยองมามาเล่นนวดเก็บเลรีวิวบ้างแล้วทีนี้ก็มาเล่นคลิปบ้างกันที่ในช่วงคลิปว่าชื่อเกมว่า Baldi's Basics Club หรือคือ พื้นฐานคลาสสิกของ Body ของ Body เอ่อก็ไม่รู้ว่ามัน เกมนี้มันยังไงวะเกมเกมมัน เกมมันสยองอ่ะไม่ไม่น่าสยองเชื่อเชื่อดิไม่สยอง จริงไม่เชื่อหรอกไม่ไม่สยอง ไม่สยองดูดูในเกมเขาสอนคณิตศาสตร์ด้วยดูดูท่าทางน่าจะใจดีนั่นเนี่ย มันเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทำไมมันต้องหาเจ็ดเล่มเนี่ย เริ่มมาก็แปะเนี่ยโอเค รีโหลดรอแป๊บนึง โหลด เดี๋ยวนะไวไฟ เออ
Oh, hi.
เอาสวัสดีเพื่อน
Welcome to my school.
สเกิลฮาว สวัสดีคุณบาดีอ่าวันนี้ผมวันนี้เรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ อุ้ย เออว่ะ อันนี้คลิกโอเค ว่าแต่ว่าอ่า วันนี้ก็มาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะเสียงดังไปหน่อยแป๊บหนึ่งขออภัยด้วยดังไปดังไปโอเค ดังนิดนึงก็ไม่เบาๆเถอะ เริ่มเริ่มเออ ไหนก็เริ่มอ่ะ บอดี้ ไม่ต้องหันตาก็ได้ เอิม เนี่ยเออโอเคมันเริ่มมันดีกว่า ปึ๊บ อ้าวโอเคเอาดูซิมีอะไรว้าวโอ้ยหันเลื่อนไปหน่อยมั้ยเนี่ย มีอะไรหัน เอาไม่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  น่าจะปรับได้นะ อ่ะเริ่มเลย
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
อ่า
The three questions correctly,
ขออภัยไม่ได้ยินเพราะว่าในโทรศัพท์
something special. Problem one.
หวาน โอเค
One
หวาน
minus one
อืม
equals...
ห้า
Uh-huh.
easy
Problem two. Two minus four equals...
แป๊บหนึ่งนะ นานแล้วไม่ได้สองลบสี่เหรอ แป๊บหนึ่งนะบอดี ลบสี่เออลบสองดิจะบ้าเหรอใครลบสี่
Good one.
เอ้ยถูกจริงด้วย
Problem three.
ข้อข้อสุดท้ายอะโอเค
Six plus six equals.
โอเคสิบสองครับ
I can't
ว้าว ถูกด้วย
believe it. You're incredible.
เอ๊ถูกจริงด้วยเฮ้เราได้แล้ว
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
What What เดี๋ยวอ้าวฉันนึกว่ามันมีแค่แค่อ่ะอ่ะฮะโอเคฉันว่ามันมันเริ่มแปลกๆแล้วโอเคเอาไงโอ้เงินขอบคุณครับ thank you เรียนอ๋อไม่ต้องเลือกก็ได้กดปุ่มเอาโอเคเราต้องใช้ใช้เหรียญมาทำอะไรเออไปนั้นต่อไปเลยเออเออเดี๋ยวนะพอดูพอคิดเออเป็นหนึ่งถ้าหันหลังอ๋อเราจะได้รู้ว่าเราหันว่าไอ้นี่มันตามมาหรือเปล่าโอเคไม่รู้ว่ามันทำเพื่ออะไรหรือว่ามันไล่หรือว่าไอ้เจ้าตัวตัวนั่นมันคายตัวอื่นมากกว่ามั้งนั้นมันเริ่มจากอันนี้เลยสมุดสีเงิน
Problem one.
What
Three minus six equals good one.
easy
Problem two. Zero plus one equals.
โอ้ easy
You're doing fantastic. Problem three. Plus times equals.
What the fuck What อ่าชิบหายเลยนี่มันอะไรเนี่ย What Body นี่มันอะไรแน่ใจเหรอคณิตศาสตร์ของแกเนี่ยเดี๋ยวทำไมพื้นฐานคณิตศาสตร์มันง่ายขนาดนี้แล้วทำไมมันยากเนี่ยเดี๋ยวมันตั้งใจลองให้ให้ตอบผิดเหรอหรือว่าให้มันตอบถูกแต่ว่ามันดูไม่ออกสี่เก้าอ่ะโอเคสี่เก้าก็ได้ลองดูลองดูเอ่อมีปัญหาซะแล้วเออฉันว่ามันเริ่มไม่ดีละโอกาสว่าไม่ดีละเออโอกาสขอเรียกนะให้ What the hell เสียงอะไรอะ เหมือนเสียงครูคนนี้ อ้าวบอดี้ไงอยู่นะ บอดี้ฮัลโหล บอดี้อยู่ไหน อ่ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
Oh, hell no!
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย What the hell เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บอดี้เฮ้ย เฮ้ยเอาไม้ไม้มาตีเลยเหรอ อ๋อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตายแล้วเอาเก็บเหรียญเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ what เออ what the oh my god เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมัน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 กำลัง เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยโอ้ตายเดี๋ยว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 ทำไมทำไม ทำไมดีเพื่อน เดี๋ยวอะไร นี่มันอะไรเกมอะไรเนี่ยเกมอะไร นี่มันเกมอะไร อ่า เกมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
What the fuck? ไอ้บิ๊ก มันเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวดิ ถามจริงนี่มันเกมบ้าเลยเกมบ้าภาษาหะภาษาบ้าอะไรเนี่ย
Good one.
เกม
Problem three.
อืม
Plus
เปิดเสียงให้ดู
times equals.
มันกวนประสาทไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันตรงใจให้ผิดเราอะ ได้ ได้อยากท้าใช่ไหมจัดให้ ไอ้ตัวนี้มันเดิม
หนูมีความสุขแม่ก็ดีใจจริง
อืม ฟังเสียง โอ้โห ชัดมากเลย ผมบอกว่าไปทางนี้ดีกว่า มันดักเราแน่นี่ไอ้ตอน เดี๋ยวมาทางนี้แล้วกันจะไม่อยากดูอะ ต้องเก็บให้ได้หุ้ยตกใจหมด โอเคโอ้โหฉันว่าเริ่มเริ่มละเริ่มละ โอเค เราดูซิมันเป็นของนี่อะไร เอ้ยนี่อะไรกุญแจ เงียบไหม เฮ้ยเงียบอ่ะ โอ้ยมันมาเร็วโอ้ยมันมาเร็วว่ะ มันกวนประสาทจริงๆด้วยว่ะฉันว่า ไม่รู้ไม่รู้ลบไป โอ้ เวนและ บอดี้ อ้าวเวงเข้าไปนะ บอดี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องพูดไม่ต้องพูด บอดี้ฉันเกลียดมันเลยเนี่ย คุยกันไม่ดีไม่รู้เรื่องอะฉันว่าเดี๋ยวต้องรีบไป ไปละไปละไปละ รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมีตัวสีสีเขียวสี เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอ้ดี <laughs> งงเลยโอ้ยอันนี้อะไรโอ้ยน่าตกใจ เฮ้ยมาเปล่ามาเปล่าวะเฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหไปแล้วครับอ๋อ เออนี่มันห้องอะไรเนี่ย ว่าโอ้โหมี อ้อหอ ยาดักเอ้ยมันดักเปล่า นี่ไปดีกว่า เราไม่รู้ว่าดักหรือเปล่า
No running in the hall. Fifteen seconds.
อ้าว
Detention for you.
เออ ก่อนที่มันจะมา มาตีตบก้นฉันแน่เลยฉันว่ามันไม่ดีละ เอ้า นี่อะไร What อ่านี่อะไร เอ้าขนมเออขนมมันไม่กินหรอ อืมน่าอร่อยอันนี้อะไรอ่ะเออนี่อะไร ว้าวนี่อะไรไม่รู้ฉันก็เลยเก็บอันนี้กุญแจเหรอนี่อะไรอ่ะ What the hell เฮ้ย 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 อย่าเปิดประตูมาโผล่หน้านะฉัน เฮ้ยฉันคิดไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยดีเลยอ่ะเฮ้ยจริงด้วยตกใจวัดตัว โอ้ มาแน่ จะเกลียดได้
No running in the hall.
เอาขอบคุณมาก
Seconds.
เร็ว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 
Detention for you. When will you learn?
ครับเร็วเร็วขอให้บอดี้ไม่มาเดี๋ยวมาตอนนี้ครับมาตอนนี้มันขนลุกแล้วโอ้ตบ จะไม่อยากดูฉันว่าไปหนีไปทางนู้นดีกว่า เราไปทางนู้นบ้างดิ เมื่อกี้ก็เจอตัวอะไรบ้างวะ ไม่เคยเห็นโอ้มีขนมของฟรีด้วยของฟรีของกิน ว้าวของกินของกินขอบคุณครับ เฮ้ยมาจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ละขนมอันนี้อะไร อ๋อสปีดกินขนมแบบว่าแบบว่าน่าจะเป็นเชื้อรา ว้าวแมวไปเลยนะครับ โอเค
No running in the halls. Fifteen.
อ้าว
Detention for you. When will you learn?
ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำไปได้เฮ้ยออกได้ปะเฮ้ยออกไปได้โอ้ไม่นะ Oh God please นี่ฉันต้องกลัวอะไร กันเนี่ย
No running in the halls. Thirty seconds. Detention for you. When will you learn?
ก็มันกบนะ What What ไอ้บ้า พอละพออ่ะแล้วคงจะจบเพียงคลิปครั้งนี้ก็เออบอดี้อืมเออชาเถอะไม่อยากพูดอีกเกลียดมากเลย ไม่ได้รู้จะเกลียดหรือจะเกลียดไม่ลงจริงมันหาดีมันสนุกดีนะเออแต่ว่าก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย